เอ้ยถ้ามึง wanna die พวกเด็กกระจอกมึงเข้ามา skill ที่พวกมึงมีกูดูเลยยังไม่เข้าตาระดับมันคนละชั้นกูว่าพวกมึงมันไร้ค่าพอใน FiveM พวกกูจะ go to star แต่เวลาที่กูมาทวงบัลลังก์สู้ไม่เคยถอยพวกกูได้กลับมาเยือนอีกครั้ง You let me now ก่อนที่จะกลายเป็นปีศาจกู coming now ให้พวกมึงลองไปดีกว่า yeah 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 แต่เวลาที่กูมาทวงบัลลังก์สู้ไม่เคยถอยพวกกูได้กลับมาเยือนอีกครั้ง You let me now ก่อนที่จะกลายเป็นปีศาจกู coming now ให้พวกมึงลองไปดีกว่า The Boss กูฟูจิโอ FiveM ยุคแรกรู้จักกูดี Fuck you พวก new kid พวกเด็กกระจอกมึง wanna be และอาวุโสที่สุดในแก๊งทุกคนเขาเรียกกูลุงวันมึงอย่าได้พลาดมากวนส้นตีนระวังสมองมีรูดำกูพูดแล้วไม่มีคืนคำมือขวาของบอสคือไออุ่น ในแก๊งกูตัวเปิดเพราะหมัดขวากูทรงพลังสู้ต่อไปคือเจไดเป็นปีศาจที่มึงผวากันถ้าใจไม่ถึงพอพวกเด็กกระจอก